กองผสม ตรง
เรียนเชิญพอด้านบนครับ
เคารพท่านประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง ปฏิญา พุทธ
กับผมผู้กำกับวิทยาจุนกลางเป็นผู้กำกับกองผสมนำผู้กำกับรองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีมากระทำพิธีสวนสนามถวายคำสัตย์ปฏิญาณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียน Non Sungศรีธานีมีจำนวนยอด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นาย ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานตรวจพลสวนสนามครับ
เรียบ อาวุธ
ตามเลยครับท่าน
ตามระเบียบพัก ครับหลังจากนี้ท่านประธานในพิธีนะครับก็ จะเดินตรวจ พลสวนสนามนะครับแถว ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและเนตรนารีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปยัง กองลูกเสือสำรอง โรงเรียนพิทักษ์ภูเบศร นะครับ น่ารักมาก ตอนนี้กำลังผ่าน ลูกเสือสามัญนะครับโรงเรียนพิทักษ์ภูเบศร
ผู้กำกับ Non Sung ให้สลับทาง สลับมาหมดเลย ผู้กำกับ
ผู้กำกับนะครับผู้กำกับท่านใดที่
ศรีธนี ผู้กำกับศรีธนีให้สลับทางหมดเลยสลับทางหมดเลย
ตอนนี้ยังยืนไม่ตรงนะครับให้สลับเลยนะครับ ดูจังหวะนะครับท่านผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเดินนะครับ สลับให้ตรง ครับตอนนี้ท่านผู้อำนวยการนะครับเดินตรวจพลสนามผ่าน กองเนตรนารี สามัญนะครับของโรงเรียน พิทักษ์ภูเบศร ท่านผู้กำกับปรับตามเลยนะครับท่านผู้กำกับปรับตามนะครับ ตอนนี้กำลังผ่าน กองลูกเสือ ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ โรงเรียน Non Sungศรีธานี ครับตอนนี้ ท่านผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนนะครับกำลังเดินตรวจพลสวนสนาม ผ่านไปถึงกองเนตรนารี ระดับชั้นม หนึ่ง สอง สามโรงเรียน Non Sungศรีธานีนะครับ คาดว่า น่าจะใกล้เสร็จสิ้นแล้ว นะครับ ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนนะครับแล้วก็ เดินตรวจพลสวนสนามเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ บนเวทีครับ ลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียน ถวายพวงมาลา และถวายบังคม